ทำไมเราทำอะไรมันก็ไม่ปัง มันก็ไม่สำเร็จเหมือนคนอื่นสักที อาจจะเป็นเรื่องสุขภาพ เราอาจจะอยากลดน้ำหนัก อาจจะเป็นเรื่องธุรกิจที่เรากำลังอยากทำ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องการเงินการงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะจะยกตัวอย่างให้สมมติว่าเราอยากลดน้ำหนัก แล้วเราไปออกกำลังกาย วันแรกที่เราไปออกกำลังกายเนี่ย พอเรากลับบ้านมาดูตัวเองที่กระจกเนี่ย รู้ไหมว่ามันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วพอวันที่สองเราไปอีกอ่ะเราไปออกกำลังกายอีก เรากลับมาว่าเรามาดูตัวเองในกระจกอีกแล้วมันก็จะทำไม มันก็จะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยพอเห็นว่ามันไม่เกิดอะไรขึ้น มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เราก็ทำไม เราก็ล้มเลิก เราก็รู้สึกท้อ เราก็รู้สึกว่าทำไม ว่ามันไม่ได้ผล ในทางกลับกันถ้าเราไปออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะ สมมติว่าเราไปออกกำลังกายเป็นระยะเวลา สอง เดือนหรือ สาม เดือน มันอาจจะมีบางวันที่เราขี้เกียจบ้าง บางวันที่เราไม่ไป บางวันที่เราแอบกินขนม บางวันที่เราแอบไปกินหมูกระทะหรืออะไรกันแล้วแต่ แต่ถ้าสมมุติว่าเราทำเป็นประจำทุกวันทุกวันนะ จะมีบางวันที่แบบ cheat day หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม มันจะมีวันหนึ่งเว้ยติน่าไม่รู้หรอกวันไหน แต่มันจะมีวันหนึ่งที่ทำไมที่เราเห็นผลลัพธ์นั้น เพราะนั้นเนี่ยการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้สำเร็จนะ มันไม่เกี่ยวว่าเราทำวันนั้นเนี่ยกี่ชั่วโมงหรือกี่ครั้งหรือนานเท่าไหร่ เช่นบางคนเวลาออกกำลังกายทีเนี่ยเอาให้สุดไปเลยใช่ไหมแบบนานๆออกทีออกทีสองชั่วโมงออกทีสามชั่วโมง แต่กลับมาบ้านเนี่ยไม่เห็นผลลัพธ์อะไรหรอก แต่ถ้าสมมุติว่าเราออกกำลังกายทุกวันวันละยี่สิบหรือว่าวันละสามสิบนาทีนี่แหละเราถึงจะทำไมเราถึงจะเห็นผลลัพธ์เพราะมันไม่เกี่ยวว่าเราทำเยอะเท่าไหร่ในวันนั้นแต่มันเกี่ยวว่าเราทำอย่างสม่ำเสมอไหมลูกศิษย์ของติน่าคนหนึ่งนะคะครูนิชาเนี่ยก็ทำออนไลน์มาเป็นระยะเวลาหนึ่งปีแล้วเราเชื่อไหมว่าหนึ่งปีเนี่ยเขาทำเกือบทุกวันเลยนะทำไมทำคลิปก็ไลฟ์ไม่ไลฟ์ก็ทำรูปต้องลงโพสต์ต้องบทความหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วทำแบบนี้มาเป็นระยะเวลาหนึ่งปีโดยที่ทำไมโดยที่ไม่ได้สร้างรายได้ได้เยอะเลยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับครูนิชาคืออะไรรู้ไหมคือวันหนึ่งเนี่ยอยู่ดีๆก็มีคลิปเขานะคะคลิปหนึ่งเนี่ยไวรัลมีคนดูนะคะเป็นหลักแสนคนเลยแล้วทำไมแล้วคนก็มาเจอเพจเขาแล้วคนก็เข้ามาดูเพจเขาเข้ามาซื้อของจากเพจเขาต่างๆนานาภายในระยะเวลาสี่วันเนี่ยสามารถที่จะสร้างเงินได้ ห้าหมื่น กว่าบาทสี่วันนะได้ ห้าหมื่น คูณไปดิว่าเดือนหนึ่งเนี่ยจะได้เท่าไหร่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับครูนิชาเนี่ยถามว่าเกิดขึ้นแบบข้ามคืนไหมใช่ว่าเขามาทำออนไลน์แบบวันนี้แล้วพรุ่งนี้เนี่ยได้ผลลัพธ์เลยไหมไม่แต่ครูนิชาทำไมทำอย่างสม่ำเสมอ โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าใครกำลังท้อนะในเรื่องการทำออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจเรามีธุรกิจอยู่แล้วเรากระโดดมาทำออนไลน์แล้วยังไม่เห็นผลลัพธ์สักทีติน่าบอกเลยว่ามันเหมือนการสร้างบ้านให้แข็งแรงและมั่นคงการสร้างบ้านให้เสร็จเร็วเนี่ยเราอาจจะสร้างด้วยฟางแต่เวลาพายุมามันก็ปลิวหายไปเวลาที่เราสร้างด้วยอิฐด้วยปูนหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนกับเราค่อยๆอะไรค่อยๆวางอิฐทีละก้อนทีละก้อนทีละก้อนจนเกิดมาเป็นบ้านเป็นผลลัพธ์ที่เราต้องการถูกไหมเพราะนั้นเนี่ยเหมือนกันสิ่งที่จะทำให้เราสำเร็จได้นะคือความสม่ำเสมอ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยอยากที่จะเริ่มต้นทำออนไลน์นะคะ ตอนนี้เนี่ยติน่าก็มีเซตออนไลน์นะชื่อว่าเซตออนไลน์มือใหม่นะคะ ที่ติน่าเนี่ยจะให้ราคาพิเศษเนาะเป็นการฉลองด้วยฉลองลูกศิษย์ของติน่านะคะ ในคอร์สเศรษฐีที่บ้านเงินล้านออนไลน์ครบ หนึ่งพัน คนโอเคไหมเพราะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากที่จะได้ราคาพิเศษนี้นะคะ ก่อนวันสงกรานต์นะก็สามารถที่จะทักไลน์มาได้ @tinavocab โอเคไหม @tinavocab นะคะ แล้วติน่าก็หวังว่าเราจะได้เริ่มลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างและทำอย่างต่อเนื่องทำอย่างสม่ำเสมอสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ